พบกับช่อง
กินกาแฟนี่
ติมตัง family วันนี้น้องตังจะมานับห่วงยาง อันแรกอะไรคะ ภาษาอังกฤษ
แล้วเลย
pink yellow green อันนั้นอะไรคะ
ทำไม เล่นเลย
green
กี
green เขียว
หนูก็พูด
อ่ะอ่ะอ่ะ
กี
อ่ะ red
เล็กเล็ก yellow
yellow เหลือง
พี
อืมถูกต้อง very good
หนึ่งสองสามสี่
one one
ไม่ใช่
เขานับภาษาอังกฤษ one one แปลว่าหนึ่ง one
เล็กแดง
green เขียว
สีเขียว
อ่า red แดง yellow เหลือง
yellow เหลือง
pink สีชมพู
สีเขียว
อ่า
วันนี้ก็ขับมันก็
<laughs>
ไม่บอกว่าคนอยู่ได้ ต้องมีอะไรสักอย่าง
อ้าวจะไปไหนนะคะ
ไปซื้อให้ ขอขายจ้า
ขายจ้า
ไม่ใช่ขายขายค่ะ
ขายผัก
อือให้มันเรียก
ขายผักจ้า เอ้า
ไปแรกก่อน ไปซื้อผักให้เด็ก
ไปซื้อผักที่ไหนคะ
เอ้าหมามาหมามา
ผักขายตรงนี้
ไม่ใช่ เอ้ย เอ๊ะ หมามาก็บิดเอง
ขับรถไปแล้วครับท่านผู้ชมขณะนี้น้องตังไหนหันมา
มา
bye bye ก่อนเลย
มา
เอ้ยขับรถไปไหนคะ
ไปซื้อผักให้เด็ก
ไปซื้อผักให้เด็กที่ไหนคะ
เที่ยวงู
เออ
เอาเรื่องเอะไป
ลืมเด็กลืมเด็ก นะเด็กไปโชว์หน้าหน่อยสวยไหม นี่
งามอยู่
เออหน้าโหด
ต้องเลียท้ายด้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไม่ใช่หมามามา
ถ้าไฟแดงไปได้ไหมไฟแดงอ่ะ
ไปได้ต้องอยู่ก่อน
ต้องหยุดก่อนแล้วไฟเขียวอ่ะ
ไปได้
ไปได้ very good เก่งมาก ไหนนับเลขให้ฟังหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า นอนลูกนอนหลับไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ย ลูกนอนหลับไปแล้ว
เอาบ๊ายบายจุ๊บๆเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
กินกาแฟรี่
อาหารนะพูดดีๆก่อน
กินกาแฟรี่
ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ใคร
ไปล้างให้กังกะไอติมด้วย
กับให้น้องตังกับน้องติมด้วยนะคะ I love you
ไอเรื่องนี้
จุ๊บจุ๊บ